สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้ค่ะ มาฉลอง200 วิว ช่องอื่นก็ฉลอง2 ล้านนะคะดิฉันฉลอง200ค่ะเพราะคาดว่ามันคงจะไม่ขึ้นกว่านี้แล้วก็เลยฉลองก่อน ด้วยการกินอาหาร สุขภาพหรือเปล่าไม่รู้นะคะน้ำพริกกากหมูค่ะแซ่บๆดูสิคะเห็นไหม เป็นไงเป็นไง ผักเยอะๆค่ะเนี่ย วันนี้ไม่กินข้าวนะคะดิฉันลดความอ้วนค่ะ <coughs> เริ่มเลยนะคะ ช่วยดีใจกับดิฉันด้วยนะคะ200 วิวแล้ว <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้ถ้าขึ้น150 วิวก็ฉลองอีกค่ะ ใครทำวะเนี่ย ถ้าบอกว่าอร่อยมากก็จะโกหกอยู่ท่านผู้ชม มันบอกแซ่บ ถ้าบอกว่าแซ่บก็จะไปโกหกใครทำให้กูกินวะเนี่ย จะไม่ ฝืนกินไป มันบอกแซ่บ อร่อยอยู่นะก็กินได้กินได้ ผักอะไรวะเนี่ย ผักอะไรไม่รู้ค่ะ คาดว่าดิฉันจะยังจะมีชีวิตอยู่ในคลิปถัดไปนะคะ ผักอะไรก็ไม่รู้ อะไรวะเปรี้ยวชิบหาย กินสตอแล้วกันนะคะ อันนี้รู้ค่ะว่าเป็นสตอ ไม่อร่อยเท่าไหร่ แต่ทำเป็นว่าอร่อย มันไม่อร่อย ท่านผู้ชมก็มองให้มันอร่อยแล้วกันนะ มันไม่อร่อยเราก็ไม่โกหกค่ะ อย่าเชิญดิฉันไปชิมร้านอาหารที่ไหนนะคะเพราะว่าฉันพูดความจริงค่ะนี่กูทำกินเองกูยังบอกไม่อร่อยเลย ฉลอง200 วิวได้ขนาดนี้อย่าแดกเลย มาแดกอย่างอื่นดีกว่า ใครทำไม่ โอ้ย เหนื่อยหัวเราะ เดี๋ยวกินเสร็จเนี่ยไอ้คนถ่ายเนี่ยเอาไปแดกด้วยนะคะเพราะว่าให้กูแดกคนเดียวไม่ได้มันไม่อร่อย ท่านผู้ชมคะนี่ค่ะคู่ปรับเก่า มาแล้วค่ะ ลูกแม่งเท่าแขน หาลูกเล็กให้กูกินหน่อยก็ไม่ได้ นี่นะคะท่านผู้ชมของดีมีประโยชน์มาอีกแล้ว โอเค <laughs> ทำใจนิดนึงค่ะ <laughs> น้ำกระฉูด มึงเกิดมาทำไมเนี่ยเกิดมาขมที่หาย <laughs> พอ เอาละค่ะท่านผู้ชมค่ะ200 วิวของดิฉันขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาดู คาดว่า195 วิวจะเป็นพ่อดิฉันเองค่ะ <laughs> ที่เหลือ5วิวก็ขอบคุณนะคะ ไปทำกินนะคะน้ำพริกกากหมูแซ่บๆค่ะแซ่บๆท่านผู้ชมอาจจะทำแซ่บกว่านี้นะคะอันนี้ก็ไม่เท่าไหร่อะค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ